ใครจะทำเรื่องของการเช่าบ้าน อย่าลืมดูสิ่งนี้ค่ะ ไม่งั้นคุณอาจจะเสียเงินค่าเช่าบ้านฟรี นี่เลยเรื่องล่าสุดนะคะ แพรรินเนี่ยก็กำลังจะไปหาเช่าออฟฟิศค่ะ เนื่องมาจากว่าออฟฟิศที่แพรรินทำนะคะ ก็คือออฟฟิศแลนด์ฟอร์โลนเต็มพื้นที่ แล้วก็ต้องขยายกิจการ ล่าสุดเลยก็เลยไปให้น้องๆเนี่ยลองหาออฟฟิศใหม่ น้องๆก็ทำการบ้านไปเจอตึกแถวตึกนึงค่ะ เขาก็เลือกมาเล็งไว้แล้ว ทีมงานบอกดีมากค่ะ ตรงนี้ทำเลฮวงจุ้ยดีนู่นนี่นั่น อ่ะไปค่ะ แพรรินก็ไปที่หน้าทรัพย์ ปรากฏเจอตึ้ง หมายศาล <laughs> แปะไว้ อ่ะ ตัวนั้นนะคะก็จะเป็นหมายศาลที่เขียนว่าทรัพย์ตัวนี้กำลังจะถูกยึด ถ้าไม่ชำระเงินแสนกว่าบาทภายในวันที่จุดๆๆ อันนี้แหละ เรื่องที่กำลังจะเตือนนะคะ ต่อให้ใครก็ตามนะคะ มองว่ามันไม่เกี่ยวกับเราไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าถึงแม้ว่าเราทำสัญญาเช่าไป มันก็จะติดพันไป แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมันโดนยึด มันต้องมีปัญหาเรื่องของการเปลี่ยนสัญญานู่นนี่นั่นวุ่นวาย เพราะฉะนั้นแล้วใครจะทำเช่านะคะ ไม่ว่าจะเช่าออฟฟิศเช่าบ้านเช่าคอนโด อย่าลืมไปคัดโฉนดแล้วก็ตรวจสอบอายัดด้วย อันนี้เป็นเรื่องที่จำเป็นนะ แล้วก็อย่าลืมล่ะ คู่สัญญาที่เราทำกันน่ะ ต้องเป็นเจ้าของโฉนดนะคะ เพราะมันมีหลายเคสที่สุดท้ายเราคิดว่าเขาเป็นเจ้าของ เราก็ไปจ่ายเงินมัดจำ แต่กลับกลายเป็นเอเจนต์จ้า เอเจนต์มาหลอกว่าเป็นเจ้าของ เราก็ไปตกลงทำจ่ายเงินกับเขาไป ทีนี้แหละเรื่องยุ่งเลยทีเดียวนะ ฟ้องร้องก็ปวดหัว ดูให้ดี ตรวจสัญญาให้ดี แล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องให้ดี จะได้ไม่เป็นเหยื่อมิจฉาชีพนะจ๊ะ